สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง Way of พี่ล่ำวิถีพี่ล่ำนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามีนะครับอ่าผู้ติดตามหลายท่านเนาะ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ถามผมมาว่า เอ้ย ผมหายไปไหน ผมหายไปไหนนะครับ หายไปไหนมานาน หายไปเป็นปีเลย อ่า ไปทำอะไรมานะครับ อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะมามีหนึ่งคำตอบให้แล้วกันว่าผมไปทำอะไรมาเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ ว่าสิ่งที่ผมไปทำมาหนึ่งอย่างอ่ะที่ใช้เวลา <laughs> ทำสักพักใหญ่แล้วนะครับ ว่าผมทำอะไรเนาะ อ่า ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ไปไปฮ่องกงไปคุกไปตารางอะไรมาแน่นอนนะครับ เพราะอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนี่ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับ อ่า บรรดาเอ่อผู้ติดตามใน เอฟ ซี ทุกท่านก็เอ่อเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้นะ เห็นถามกันมาหลายท่านนะครับ อ่า ว่าผมหายไปไหนทำอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูหนึ่งสิ่งที่ผมไปใช้เวลาทุ่มเทในการทำมา เอ่อ พักหนึ่งนะครับ ว่าผมไปทดลองทำอะไรมานะครับ อืม อย่างที่บอกไปในคลิปที่ผมกลับมาคลิปแรกอ่ะ อ่า ว่าผมหายไปทำอะไรมาเนาะ อ่า ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูสักหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับ อ่า จะได้หายสงสัยกันไปบ้างนะครับ อืม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะถือ เอ่อ กล้องถ่ายเลยแล้วกันนะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดูเลย และนี่นะครับก็คือหนึ่งในห้องนะครับ แห่งความลับนะที่ผมหายไปพักหนึ่งแล้วก็มาใช้เวลาทุ่มเทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันมันคือห้องอะไร มาพอเปิดเข้ามานะครับ มืดหน่อยนะครับ ยังไงก็มืดหน่อยนะ นี่ครับ ที่เห็นนี่ก็คือนี่ครับ เต็มเลยนะครับ คือแมลงสาบนะครับ สายพันธุ์แอฟริกันนะ เนี่ยแหละครับ นี่ครับ เต็มห้องไปหมดเลยนะ นี่แหละ ส่วนหนึ่งที่ผมหายไปก็เพราะผมมาทดลองนะครับ เพาะเลี้ยงแมลงสาบดูนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้มันใช้ในเอาตัวที่เขาลอกคราบนะครับ อาจจะเป็นตัวสีขาวๆนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เอาไปใช้ในการตกปลา เออเนื้ออ่อนนะครับ ได้ดีมากนะครับ ปลาแดงปลาน้ำเงินเนี่ย ถ้าเห็นนี่จะชอบกินมากเลยนะครับ เห็นนี่ยังไงก็มีตัวเป็นโดนนะครับ เนี่ยแหละ อ่า เมื่อก่อนผมซื้อเขาใช้ไง แต่ตอนนี้ก็คือผมมาทำห้องอย่างเงี้ยขึ้นมาประมาณ ห้าหก ห้องนะครับ เพื่อเลี้ยงเจ้านี่โดยเฉพาะนะ นี่แหละหนึ่งในสาเหตุที่ผมหายไปพักใหญ่อะครับ นี่แหละ เพราะอย่างที่ถ้าคนติดตามผมมานานนะ จะรู้ว่าผมชอบตกปลานะครับ จนไปเปิดทำช่องตกปลาอีกช่องหนึ่งอะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้ดูแล้วกัน เผื่อใครอยากเห็นว่ามันใช้ตกยังไงนะครับ ก็ไปกดติดตามนะครับ ลองดู อ่า เนี่ยครับ จะใช้ตัวลอกคราบแบบเนี้ย อ่า พอเขาถึงรอบไซเคิลที่เขาต้องลอกคราบนะครับ เขาก็จะลอกคราบอย่างเงี้ย เป็นตัวขาวๆอย่างเงี้ยครับ เราใช้ตัวลอกคราบที่ยังนิ่มๆขาวๆอย่างเงี้ย นะครับ ไปเกี่ยวเบ็ดตกปลานะ เนี่ยแหละครับ ถ้าคนสายที่เขาตกปลาแดงปลาน้ำเงิน ปลาเนื้ออ่อนนะครับ รวมถึงปลาหนังอื่นๆนะครับ จะรู้เลยว่ามันเป็นเหยื่อที่วิเศษมากนะครับ แมลงสาบขาวเขาจะเรียกกันแมลงสาบขาวเนาะ นี่แหละผมก็ทำจำหน่ายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูห้องแรกก่อน เนี่ยครับ แล้วเขาก็จะมาไข่บริเวณไอ้เนี่ยครับ รังไข่เนี่ยแหละครับ เนี่ยไข่ ส่วนอาหารก็กินอาหารไม่ได้สกปรกนะครับ ผมจะเลี้ยงด้วยอาหารที่เป็นอาหารเอ่อลูกไก่นะครับ ลูกไก่เล็กนะ อ่า ก็กินอาหารแล้วก็มีเศษขนมปังมาให้บ้างนะครับ บางครั้ง เนี่ยแหละครับ เนี่ยคือหนึ่งห้อง แล้วก็กินน้ำสะอาดนะครับ ก็คือ ผมก็ซื้อสายพันธุ์มาแหละ ชุดหนึ่งนะครับ อ่า มาลองทดลองเลี้ยงดู ปรากฏว่าเลี้ยงมาได้ชุดนี้ก็ประมาณ สัก เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ผลผลิตดีนะ เพราะว่าผมก็เอาไปตกปลามาหลายต่อหลายรอบแล้วไงครับ อืม ซึ่งอยู่ในช่องเลย ผมจะขึ้นช่องไว้ให้ เข้าไป เข้าไปรับชมได้นะครับ ไงก็ฝาก อ่า เพื่อนๆที่สนใจคล้ายๆกันเนาะ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน คนติดตามไม่ขึ้นเลยนะครับ ช่องนั้น <laughs> นี่แหละคือหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ ทดลองทำอยู่เนาะ อ่า แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ ใช้ไปตก มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว นะครับ นี่ประมาณนี้เลย อ่า อันนี้ก็คือ ห้องแรกเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสักสองสามห้องแล้วกัน นะครับ ว่าปริมาณมันเยอะขนาดไหนเนาะ โดยที่เราเริ่มจากแมลงสาบแค่ประมาณ ไม่กี่พันตัวนะครับ ตอนนี้น่าจะทุกๆห้องรวมกันผมว่าน่าจะ หลายแสนหรือเป็นล้านแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะตามเนี้ย อ่า ใต้ ลังกระดาษเนี่ยมีหมดนะครับ มีทุกลังเลยครับ นี่นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็มาถ่ายให้ดูเลยนะครับ สำหรับคนที่ เอฟ ซี นะครับ ที่สงสัยว่าผมเอ้หายไปไหนวะ ทำนองนี้เนาะ ก็มาถ่ายให้ดูแบบเรียวๆครับ นี่นะแล้วก็ล็อกไว้ดีๆนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวออกมาเพ่นพ่านครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกห้องหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่ะ ดูห้องนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ เต็มไปหมดเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย สำหรับคนที่กลัวแมงแมงสาบนะครับ ก็คงจะเลี้ยงไม่ไหวอะเนาะ คงจะเลี้ยงอย่างผมไม่ไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับ เขาจะไม่ค่อยขึ้นมาเกาะให้เราเห็นมากหรอก นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปอยู่กันตามรังไข่เนี่ยแหละ รังกระดาษเนี้ยไปซุกกันข้างใต้นะครับ เพราะอากาศมันเย็นนะครับ แมลงก็ทนไม่ไหวเหมือนกันต้องหาที่หลบที่ซุกนะ เนี่ยก็อย่างเงี้ย เนี่ยแหละครับ ผมก็นี่แหละเพาะขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไป ตกปลาเนาะ แต่พอจำนวนมันเยอะมากเข้านะ ผมก็ รวมถึงการขายด้วยแหละ ก็แบ่งจำหน่ายด้วยแล้วกัน ทำนองนี้นะครับ เนี่ยแหละ อ่า เดี๋ยวไปดูอีกสักห้องหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูอีกห้องนึงครับผม คือหลายห้องครับผมทำไว้หลายห้องเลย นี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้อากาศมันหนาวอย่างที่ผมว่านะครับก็คือเขาจะไปหลบอยู่กันตามรังไข่นะครับ นี่ฮะ ตัวไหนพอไม่หนาวก็ ออกมา ชิวๆที่ผนังนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับ นี่ไงเขาจะมาแอบอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับตัวที่ขาวๆก็คือที่ผมบอกอะ ตัวที่พร้อมใช้งานนะครับนี่แหละเขาก็จะมาแอบอยู่กันอย่างเงี้ย ก็เต็มเลยนะห้องนี้ก็ยาวลึกไปนู่นเลยนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับมืดเลย นี่ไง เต็มเลยนะครับ เนี่ยแหละแล้วบางบางท่านอาจจะถามว่าเอ้ยแมลงสาบแล้วเอ้ามันไม่ไม่เหม็นเหรอครับไม่อะไรเหรอ ใช้ตกปลานี่เราเอามือไปจับนี่มันไม่สกปรกเหรอไม่เหม็นเหรอก็ต้องบอกก่อนว่า แมลงสาบพวกนี้มันเป็นการแมลงสาบที่ถูกเลี้ยงมาก่อนนะครับผมก็ซื้อมาจากคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนเนาะมันไม่ได้จับมาตามธรรมชาตินะครับ อ่าก็มาเลี้ยงในระบบปิดอย่างนี้นะครับกินอาหารดีไหมเนี่ยครับกินอาหารอาหารไก่เลยนะ อ่ากินน้ำสะอาดอาหารไก่นะครับ เพื่อทำให้ตัวเขา เรียกว่าปริมาณเชื้อโรคอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีแหละแต่มันก็น้อยที่สุดอะครับ น้อยมากนะครับแล้วก็กลิ่นอ่ะไอตัวที่ลอกคราบนะครับมันจะไม่มีกลิ่นรุนแรงเหมือนตัวที่เป็นตัวแดงๆดำๆอย่างเงี้ยแต่เจ้าเจ้าเจ้าพวกนี้ก็ไม่ได้จะเหม็นเท่าที่อยู่ตามท่อน้ำข้างนอกนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วยนะในเรื่องของกลิ่นเนี่ย นะครับเนี่ยเต็มท่อหมดนะครับเนี่ย ในท่อนะครับฝันร้ายของคนกลัวแมลงแหละเนี่ย อ่าหลายคนสงสัยไงว่าผมหายไปไหนทำอะไรมาบ้างนะผมก็มาถ่ายดูหนึ่งอย่างที่ผมทำแล้วกัน ทุ่มเทลองทำดูนะครับศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลองดูจนโอเคครับ ถือว่าก็ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ เนี่ยแหละครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคนที่สงสัยนะว่าผมหายไปไหนมาเนาะ อ่าก็ไปตกปลามาครับเอาเนี่ยแหละพวกเหยื่อที่เราเพาะเองแมลงสาบขาวที่เราเพาะเองเนี่ยไปเทสมาครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละยังไงนะครับอ่าก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ลาไปด้วยเจ้าแมลงพวกนี้เลยละกันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ